ดีกว่าไหม รอที่ดีวุฒิวุฒิท่านโต้ง เจมส์
พร้อมไหมพร้อมไหมครับ โอเคค่ะ ท่านอธิบดีคะการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ แล้วก็การแข่งขันฝีมือคนพิการในวันนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ไม่ใช่เป็นแค่การแข่งขันครับนี่คือการพัฒนา เรานะครับให้มีความรู้ความสามารถสามารถที่จะแข่งขันในระดับโลกต่อไปนะครับมีฝีมือแรงงานสากลครับ แล้วก็มีการแข่งขันคนพิการด้วยนะครับคนพิการเนี่ยเรา แข่งขันให้เขาสามารถที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับแสดงศักยภาพของเขา ว่าเขาเนี่ยสามารถทำงาน โดยไม่แพ้ใครนะครับไม่ได้เป็นภาระของสังคมครับ
หลังจากที่ท่านเดินดูงานแล้วค่ะ มีสาขาอาชีพไหนที่แบบโดดเด่นหรือว่าเราแบบสามารถต่อยอดได้บ้าง
ก็เกือบทุกสาขานะครับ โดยเฉพาะสาขาด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าความปลอดภัยด้านไซเบอร์ซึ่งเป็นสาขาที่สำคัญนะครับรวมถึงสาขาอื่นๆนะครับที่เกี่ยวเรื่อง ไอ ที ซึ่งเรา เน้นนะครับในปีนี้นะครับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับที่เน้นเรื่องทักษะทันสมัยครับเพราะว่าจะต้องทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ครับตอนนี้ครับ
ความคาดหวังจากการจัดงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังนะครับว่าเราจะได้มีตัวแทนนะครับ ที่มาแข่งขันเนี่ยเพื่อจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งต่อนะครับในระดับอาเซียน ที่ฟิลิปปินส์นะครับกับเอเชียที่ไต้หวันและก็นานาชาติที่ประเทศจีนต่อไปครับ
ฝากถึงผู้เข้าแข่งขันค่ะ ที่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะมีการประกาศผลแล้วเนอะคนที่ชนะแล้วก็ไม่ได้ชนะค่ะ ทุกคนที่มาเข้าแข่งขันค่ะอยากจะให้ท่านบอกอะไรกับพวกเขา
ก่อนอื่นนะครับสำหรับผู้ที่มีโอกาสมาแข่งขันตรงนี้ ขอให้ท่านภูมิใจนะครับว่าท่านคือ สิบสอง ยอดฝีมือนะครับของประเทศไทยนะครับ ภูมิใจนะครับสำหรับผู้ที่ชนะนะครับก็ขอ แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านได้ไปต่อนะครับไปต่อในเวทีที่ใหญ่ต่อไปทั้งอาเซียนเอเชียและนานาชาติก็ขอให้น้องที่ไปต่อนะครับรวมถึงน้องที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ย อย่าหยุดพัฒนาครับนะครับพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ครับ
นะครับเรามีทริคอะไรบ้างหรือเปล่าครับว่าครั้งที่ผ่านมา ได้น้อยไปหน่อยครั้งนี้น่าจะได้มีแก้จุดบกพร่องตรงใดให้กับน้องๆที่มาแข่งขันบ้างหรือเปล่าครับ
ครับ เราเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วฝีมือแทบจะไม่ต่างกันนะครับอยู่ที่ค่าใครเนี่ยนิ่งกว่ากันมีสมาธิในการแข่งมากกว่ากันครับเพราะว่าพอแข่งขันเนี่ยมีเรื่องของเวลา มาเป็นข้อจำกัดนะครับมี การชมของท่านผู้ชมเนี่ย บางคนก็ อาจจะควบคุมนะครับสมาธิเนี่ย สู้เพื่อนไม่ได้ก็แพ้กันตรงนี้เองครับครับ
ท่านรัฐมนตรีเคยพูดเสมอๆนะครับเวลานักลงทุนจะมาลงทุนสิ่งแรกก็ต้องถามถึงอันนี้แหละครับเล่าให้ฟังหน่อยครับก็คือ
คืออย่างนี้นะครับ เรียนอย่างนี้เลย การแข่งขันนี่เป็นกุศโลบายนะครับ การแข่งขันก็จะเกิดการพัฒนาใช่ไหมครับการพัฒนาเนี่ยไม่ว่าท่านจะชนะหรือไม่ชนะ ลองคิดสิครับว่าแรงงานไทยเนี่ยจะมีคุณภาพแค่ไหนนะครับเมื่อมีการพัฒนาเมื่อเรามีแรงงานที่พัฒนาขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ มีมาตรฐานสากล ก็เป็นผลดีนะครับที่นักลงทุนเนี่ยก็จะเข้ามาลงทุนนะครับการผลิต ต่างๆเนี่ยก็มีประสิทธิภาพนะครับผลผลิตเนี่ยสูงขึ้นตามฝีมือแรงงานที่ตามมาตรฐานสากลที่เรามีอยู่ครับ
ทั้งนี้อุปกรณ์ที่เอามาฝึกนะครับเทียบเคียงกับสากลที่ไปแข่งขันที่ ที่จะไปในอนาคตนี้นะครับ
ถูกต้องครับเพราะว่านะครับโจทย์ต่างๆเนี่ยที่นำมาแข่งตรงนี้เนี่ย บางอย่างเราก็เอามาจาก การแข่งขันนานาชาติที่ลียงฝรั่งเศสนะครับที่ผ่านมาเพราะว่าโจทย์ต่างๆเราต้องไปต่อก็ต้องเป็นโจทย์ระดับยากระดับนานาชาติที่เราได้รับมานะครับก็เป็นตัวอย่างที่จะให้ผู้แข่งขันเนี่ยฝึกปรือนะครับที่จะไปต่อได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ